สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับที่เต็นท์ปฏิพัฒน์ออโต้นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิว4ประตูสวยๆเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นปี 19 นะครับสวยงามมากเลยนะครับนี่ ก่อนชมรถนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กับเซลล์ด้วยนะครับ ISUZU D-MAX นะครับเครื่อง 1.9 นะครับ4ประตูคันนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับคันนี้นะครับเป็นรถบ้านสวยงามเลย นี่ดูไฟนะครับสว่างสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ได้แม็กเวล4ล้อนะครับสวยงามเลยด้านข้างสีสวยเลยนะครับ แคปโป้สวยงามนะครับ นี่ สวยงามมากเลยนะครับ นี่สติ๊กเกอร์แค่ 1.9 นะครับ สวยงามมากเลยครับด้านหลังนะครับ สวยงามเลยแม็กเวล4ล้อนะครับ โลโก้ D-Max นะครับตัว DDI สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับสวยน่าใช้แค่ไหน นี่ สวยงามมากเลยครับ นี่ ภายในแลดูสวยมากเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับผม ISUZU D-MAX นะครับเครื่อง 1.9 4 ประตูปี 2019 นะครับปฏิพัฒน์ออโต้ขายอยู่ที่ 579,000 บาทเท่านั้นนะครับ